อันนี้คือสามอาหารที่จะช่วยลดเสมหะที่คอได้ดีมากๆครับสำหรับใครนะครับที่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันมีเสมหะที่คอเหนียวๆเยอะๆ โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับว่ามันมาจากไหน บางคนอาจจะมาจากกรดไหลย้อนก็ได้ แต่บางคนเนี่ยอาจจะมาจากคออักเสบ ยังไงก็ตามนะครับผมทั้ง สาม อย่างนี้ที่โทมัสกำลังจะแนะนำเนี่ยจะสามารถช่วยได้ดีครับหนึ่งครับคือการทานน้ำขิงนะครับ น้ำขิงอุ่นๆนะครับจะสามารถช่วยละลายเสมหะได้ดีแบบธรรมชาติ และมันสามารถลดการอักเสบได้อีกครับ ใช้เป็นขิงสดๆนะครับไม่เอาขิงผงครับสองคือน้ำอุ่นๆ ผสมกับน้ำผึ้งเล็กน้อยครับผม จะช่วยลดการอักเสบที่คอได้ดี ลดเสมหะที่คอได้ และช่วยให้รู้สึกชุ่มคอครับ แต่สำหรับใครที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่นะครับ แนะนำว่าระวังนิดนึงนะครับผมน้ำผึ้งมีน้ำตาลสูงครับสามนะครับคือกล้วยสุกนะครับ ในกล้วยสุกเนี่ยสามารถทำให้เสมหะเนี่ยมันไม่ข้นขึ้น ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันจะมีเมือกที่เข้าไปเคลือบที่คอนะครับผมลดการระคายเคือง และทานกล้วยสุกเนี่ยไม่กระตุ้นกรดด้วยครับ ยังไงนะครับ อาการแบบนี้ก็ไม่ได้ร้ายแรงเท่าไหร่ แค่มันอาจจะน่ารำคาญกับการใช้ชีวิต ลองเอาไปใช้กันดูใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง หรือใครมีวิธีแบบไหนเนี่ยคอมเมนต์ลงมาแชร์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม